สวัสดีค่ะพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้วถึงแฟลตเกียรติกายที่แรกว่าสิไปนอนหน้างานเลย ก็เลยว่าโอ้เดี๋ยวเข้าไปนอนบ้านดีกว่า จะได้ทำอะไรซักพงซักผ้าหลายๆอย่างเจ็ดสิบโลนึง บ่ไกลดอก ออกตะเวนเนาะเพราะว่า ไม่ใช่ได้นอนไวอยู่อันนี้หกโมงครึ่งก็ฮอดแล้ว พอดีเลยได้ทำบุญ ทำบุญใส่บาตร ไปข้ามรถ ไปเอาเงินลงมาบ่ เออไป น้ำหยาดก่อน
แม่ปิมมาก
นี่แม่จะไม่นี่
อ๋อแม่
ชุดเท่าไหร่
สี่สิบค่ะ
เอาน้ำไปหยาดน้ำไป
เข็มสวัสดีค่ะ มาจากไหน โอ้ย
เอาสองชุด
ค่ะ
อุ้ย
ยังครับเป็นยัง
อันนี้กี่อย่างอันนี้บอก
จ้า
แม่นสองชุดแล้วก็น้ำหยาดน้ำแม่
กำลังสิถ่วงว่าเอ้ยคือผู้งามแท้คือ
เออ
แม่ถือเอาน้ำหยาดน้ำ
เออน่าสนน้ำค่ะ
อ่ะเอาอันเดียวก็ได้อ่ะค่ะ
วาริวหาปุราปาริปุ
เดี๋ยวมานี่ก็ได้เดี๋ยวรอก่อน
พลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง เจริญพร
เทใส่ต้นไม้หนู
ใช้สองอันนี้
ใส่สองอันเลยก็ได้แม่ไปเลย
มันคือเห็ด
อ่ะเดี๋ยวค่อยใส่ เราจะเอาน้ำไปเทนะคะ
อิจฉิตังปัตถิตัง หัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท โสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
เนี่ยพัดเลย
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
จะไปอาบน้ำอยู่บ่ แล้วล่ะ อ๋อโอเค
เอาละครับ
เออมื้อนี้คิดจั่งใดก็บ่รู้ที่แรกว่าสิพากันไปนอนหน้างานเดะ มาฮอดนี่ได้ทำบุญพร้อมเด้อ
อืมใช่
ดวงสิได้เฮ็ดบุญ <laughs> เอ๊ะ
ขึ้นนี่วะ
อะไรดูดูรางวัลเหรอ
แสดงว่ากลับกลับกลับไปแล้ว
อืมอันนี้งวดที่แล้ว สามหนึ่ง
แรงนี่ตั้งไหน แรงนี่อยู่อยุธยา
อ๋อ
ค่ะชอบตัวไหนทำบุญแล้วก็
อุ้ยหาวแล้ว
ได้เลยครับ
เบิ่งแนวกินบ่แม่เอาโจ๊กบ่ ขนมกล้วยปิ้งอิหยังก็มีในห้อง
เด้อหมูย่างปลาดุกย่างน้ำปุ่นเด้อ อันนี้จ้ะ
จ้ะ
ชุดเท่าไหร่
จักใบลูกสองใบ
สอง
สองใบ
สองใบสองร้อยจ้ะ
สองร้อย
ครับในเนี่ยนี่ก็ได้สแกนก็ได้
มักตัวนี้บ่สาธุ
นี่สาธุล่ะเป็นรางวัลนะลูก
รถตู้
รางวัลที่ไหนพ่อ
เป็นรางวัลที่เป็นรางวัลใหญ่
รางวัลที่เท่าไหร่ค่ะ
รางวัลใหญ่
ที่หนึ่งไปเลยโชคดีหน้าตาดีพยายามออกรางวัลที่หนึ่งครับ
หนึ่ง สาธุ
รถตู้มันจะรถตู้
รถตู้รถตู้ดิ แม่เอาโจ๊กบ่หรือว่าปิ้งปลาดุกพุ่นเห็นปิ้งปลาดุกบ่พุ่น ปิ้งปลาดุกข้าวเหนียวบ่
ไม่เป็นหอดไว้ นอนเลยนอน
ฮอดไว้ <laughs> ว่าเดี๋ยวก็ได้นอนแล้ว
นอนเนี่ยสิสิมาสาวผมเห็น ฝ่ามาแล้วก็ฝ่า
คืนผมมีนักศึกษาก็ได้ลูก
เพิ่นเปิด
บ่ได้พ่อ
เร็วอยู่เดะ
บอก
เฮ็ดให้แล้วแล้วก็นอนยาวเลยค่ะ
เออ
มันเปิดไวบ่เก้าโมงเปิดไป มื้อไหนหล่ามาจักโมง
อุ้ย มันบ่ทันเปิดอยู่แม่ไหมไปตะเวนมาเปิดบ่ายสอง
จ้ะขอบคุณค่ะ
ตื่นขึ้นแต่มาสายเนาะ ตื่นบ่ายสองบ่ายโมง
โชคดีลูก โชคดีเป็นรางวัล
อุ้ยกินหมูปิ้ง
ซื้อหยังล่ะนี่
เอาแม่
เอา
อย่าซื้อเพื่อข่อยเด้อข่อยบ่กินข้าว
อีหลีติ
ข่อยเมียอยู่
นอนบ่
สี่สิบค่ะ
เอาหยังเอาปลาดุก
เอาเอาเอาโต
ดีครับ <laughs> ไม่เอาปลาดุกไปเลย
ข้าวเหนียวปะ เอาสองตัว
อ่านี่ก็เป็น
อัน
หมอรำ
ไปล่ำค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
หมอล
โอ้ยเนาะ
ำหมอลำก่อนซิ่ง
เสืออันมาหยังอะแม่
แสฮักแพงวราเดียพร
เสือมาหยังอะแม่
<laughs> เอ้าเหยียบเลย
ฮ้อนฮ้อน
อ๋อเราบ่ทันได้เปิดหรือว่ามื้อนี้แล้วหยุดเนาะมื้อนี้
ไม่หยุด
หมอ
วันหยังนะร้านหยังร้าน
เข้าอยู่แม่มันสักโมง
ร้านอัน
ผมนี่จ้ะร้านผมน่าจะหยุดวันอาทิตย์
สระผมเลยไหม
อ๋อ
เอาบ่
เอาเขายี่สิบบาทค่ะ
ไม่เป็นไรเรามียาสระผมอยู่ค่ะ
โอ้แม่สาอื่นให้หน่อยดิ
ได้สวัสดิการเด้อ
เอ้า กระสะมาจ้า
ในสวัสดิการ
อ๋อตรงตรงเซเว่นตรงนี้
เข้าไปข้างในเซเว่นน่ะข้างเซเว่นมีการทำผม
มีบ่ค่ะ
มีร้านเสริมสวยก็มี
แพงบ่ค่ะ เขาบ่ปันใดเด้
<laughs> แพงมาค่ะไปเลย
ที่ว่าร้านนี้แพงกอ
เอาแม่
คงไม่เกินร้อยห้าสิบดอกมั้ง
เอาให้แม่
เอาอีกไม้หนึ่งหมูปิ้งสามไม้ยี่สิบ
แปดสิบ
เอาอีกไหมหนึ่งลูก
แม่แพงของเงินนะ
เป็นร้อย
นี่ไงกับแม่ติ๋มนี่ไง
แม่เขาเรียกไม่อย่างแบบ
หน่อยกับแม่นะ
แปดสิบเป็นร้อยเป็นร้อย
ร้อยสาม
ของเงินแม่เนี่ย ร้อยสามสิบ
หาหน่อยไปฟังเพลง
ตอนนั้นเพื่อนแพง
อุ๋งอิง
จริง
<laughs>
ขอบคุณค่ะ แม่ติ๋มขอบคุณค่ะ วันนี้แม่เลี้ยงเขาลูก
ยิ้มบ่นี่ยิ้มแล้วเนาะ
ยิ้มขอบ่อยากปานไหนวะ
ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
โอ้ยผมยุงผมยอง
<laughs> ระวังนะ ระวังรถ ไป นะคะพี่น้อง อ่า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละค่ะฮอดบ้านฮอดช่องกันแล้ว กินข้าวแล้วก็นอน พักผ่อนกายา บ่ายสามครึ่งเดินทาง ถึงนู่นก็ไม่เกินห้าโมง โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะมื้อแลง